ตัวนี้นะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ เนี่ยนะครับ สนใจก็ มาเลือกได้เป็นตู้ใหม่นะครับ 3,500 บาทแบรนด์ร้านนะครับ นี่เลยนะครับ ไปแกง ปั๊มนะครับ 3,500 นะครับ กิฟนะครับ 2125 นะครับ ไอตอง9มือ2นะครับ ไมโครเทคนะครับ น่าจะตัวละ 3,000 บาทนะครับ ตอง9ไมโครเทคนะครับ พี่น้องสนใจก็ โทรสอบถาม ครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ ช่วงวันที่วันนี้วันที่ 20 เดือนธันวาคม 2566 ครับ ครับใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่ ว่าท่านได้เครื่องเสียงนะครับ แจ้ง มาทาง ร้านพิเนตร ออดิโอครับ เช้านี้นะครับกับบรรยากาศกับ ตะเวนแจ่มๆนะครับ ก็ นำมาเสนอพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมคลิปวิดีโอ นะครับทางร้านพิเนตร ออดิโอช่วงเช้าวันที่ 20 นี่นะครับธันวาคม 2566 ครับ ครับนำเสนอนะครับ ตู้วาเทคนะครับ สภาพแจ่มๆนะครับ ตู้วาเทคสภาพแจ่มๆสีเดิมๆนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 12 ใบครับ ดอกเดิมๆนะครับ 12 ใบนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ราคาอยู่ 11,500 บาทนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สีเดิมๆครับ สภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ 11,500 บาทนะครับ เป็นตู้วาเทคนะครับ 18 นิ้วนะครับ เป็นตู้ WT 181 ครับ สภาพสวยๆสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ในช่วง นี่นะครับกับผ้า ชมนะครับ สินค้ามือสองสภาพเยี่ยมๆเลยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตร ออดิโอเด้อนะครับ ตู้วาเทคนะครับ ดูนะครับสีนะครับ สีเดิมๆนะครับ สภาพแจ่มๆนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ดูฟิลเตอร์สวยๆนะครับ โลโก้ วาเทคนะครับเอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ มีทั้งหมด 12 ใบนะครับ 12 ใบนะครับสำหรับท่านที่อีก วัน 2 วันก็มี 21 เข้ามานะครับ อีก 12 ใบเหมือนกันนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ 095 224 6497 และ 087 421 7464 นะครับ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อนะครับ ใบละ 11,500 บาทนะครับ อยู่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ โทรศัพท์กับ 2 เบอร์นะครับ 095 224 6497 และก็ 087 421 7464 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ บ่ทันได้ตู้นะครับ ตู้แบรนด์ดังๆ นะครับ ของวาเทคนะครับ 18 นิ้วนะครับ พามาเบิ่งนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ โอ้โห สวยมาก สุดยอดมากนะครับ สีเดิมๆ นะครับ สีเดิมๆ บ่ได้เก็บสีครับ พี่น้องครับ สภาพสวยๆ นะครับ สภาพสวยๆ นะครับ มี 12 ใบนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตร ออดิโอเด้อนะครับ ดอกเดิมๆ นะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็แวะเข้ามาครับ หรือว่า MC นะครับ ตู้ MC นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ เอาให้พิเศษนะครับ สำหรับนี่นะครับ 1,700 บาทนะครับ ตู้ MC แต่ว่าบ่ได้เก็บสีนะครับ ไปทาสีเอานะครับ เดิมๆ นะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ น่าจะเหลืออยู่ที่ 6 ใบนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาเลือกได้นะครับ ที่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ PS อย่างนี้นะครับ ก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจหรือว่าสิเป็นตู้น็อตซาวนะครับ ตู้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทนะครับ ตู้เทอร์โบนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็รีบๆ หานะครับ อยู่ร้านพิเนตร ออดิโอเด้อนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตร ออดิโอ หรือว่าตู้ PN นะครับ แบรนด์น็อตซาวนะครับ ก็มีนะครับ BV และก็เทอร์โบนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้ BV ของ PN นะครับ แบรนด์ล้านนะครับ แบรนด์ล้านก็ราคา 2,600 บาทนะครับ พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตร ออดิโอนะครับ มีสั่งได้เลยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ บ่มีของเลยนะครับ บ่ได้รอนะครับ ไม่ได้รอนะครับ ไม่ได้รอนะครับ นะครับ มาดูไมค์ตองเก้าก็มีนะครับ รายละเอียดมาได้นะครับ ไมค์สวยๆ นะครับ ลูกไมค์สวยๆ นี่นะครับ ไมค์ตองเก้านะครับ ลูกไมค์สวยๆ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ 3,000 บาทครับ ตัวนี้นะครับตองเก้าครับ สินค้ามือสองนะครับ 3,000 บาทนะครับ รวมส่งให้นะครับสำหรับท่านที่มองหาไม้นะครับ ไม้ดีๆแบบนี้นะครับ ราคาไม้อยู่ที่บางคนก็ขาย 5,000 ครับตัวนี้ครับ แต่ว่าผมขายอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก mix นะครับ mix ก็มีนะครับ ราคาถ้าเป็นของ ยามาฮ่าแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 22,000 นะครับ 22,000 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ของ Soundcraft นะครับ ตัวนี้ Soundcraft ตัวนี้ขายอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ Soundcraft นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 0952246497 นะครับ หรือว่า 0874217464 นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ไมโครเทคตอง 5 นะครับ ขายไป ราคา 2,500 บาท สภาพสวยๆครับ 2,500 บาท เอาสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 0952246497 นะครับ หรือว่าจะเป็น Power Amp นะครับ Power Amp นี่ของ PV นะครับ 23 นะครับ ตัวนี้นะครับ 23,500 บาทนะครับ สภาพสวยๆครับ ดันเบสได้สบายนะครับ ข้างละ 3 เอาสนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ยามาฮ่านะครับ Power Mix นะครับ Yamaha ตัวนี้รุ่น 600 วัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ เหมาะสำหรับงานแบบด่วนๆ เร็วๆนะครับ เหมาะสำหรับที่วัดนะครับ Yamaha ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวรุ่นนี้อีกนะครับ เป็นรุ่น1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์ ตัวนี้1,000 วัตต์นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนเดอร์นะครับ พี่น้องที่สนใจนะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำครับผม Power Amp มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น512 นะครับ ตัวนี้รุ่นกลางนะครับ 312 นะครับ ตัว 312 นี่ก็อยู่ที่ 13,500 บาท ตัว 512 อยู่ที่ 16,500 บาท เอาสนใจ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 30,000 ฝ่านะครับ 30,000 ฝ่านะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะครับสำหรับท่านที่มองหา power amp นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ตัวนี้ power max นะครับของ Royen ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ 5,500 เอาไปเลยนะครับ 5,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไป 4,500 บาทนะครับ เอาสนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็น 200S ตัวนี้ 7,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ รุ่นไฟตรงนะครับ ไฟเฉียงนะครับ ก็มีหลายแท่นนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อยากจัดชุดจัดแบรนด์แบบไหนนะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเป็นวาเทคตัว 5,000 RMS นะครับ ตัวนี้ 25,500 บาทนะครับหรือว่าจะเป็น 2,400 RMS นะครับ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับอ้าวสนใจโทรสอบถามได้ หรือว่าจะเป็นเอกซาว25,500 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็น SAE นะครับ PM7 นะครับ ตัวนี้ PM7 นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นของ Yamaha นะครับ Yamaha ตัวนี้แท้นะครับ ตัวนี้แท้นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับจัดไป 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้ Yamaha แท้นะครับ Yamaha 8,000 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเป็นประเภทคาวแท้หมดนะครับ ตัวนี้พวกนี้แท้หมดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น power mix ตัวนี้นะครับ power mix ตัวนี้ของ Base นะครับ Base power mix effect เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ไม่แรงนะครับ ราคา 4,500 บาทนะครับลดพิเศษมี rack ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้4,000 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ power mix ตัวนี้นะครับ กี่ช่องไมค์นะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 7 ช่องไมค์นะครับ 7 ช่องไมค์นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือจะเป็น 3,600 VZ นะครับอ้าวนะครับแวะมาเลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจรุ่นไหนตัวไหนนะครับ ทักบอกได้เลยนะครับ หรือว่า โทรหาได้เลยนะครับ พามาชมดอกนะครับ ดอกลำโพงนะครับ หรือว่าตู้ PS ตัวนี้นะครับ ราคา 15 นิ้วนะครับ ตู้ใหม่นะครับ 1,500 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ นะครับ เป็นดอกเก็บนะครับ 2125 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ อ้าว 2125 เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ มีทั้งหมด 12 ใบนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 21 นิ้วก็มีหลายรุ่นนะครับ โทรเลยนะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รุ่นนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับ power amp หรือว่า mix หรือว่าเป็นดอกลำโพงนะครับ มือหนึ่งมือสองพอมีให้ท่านได้เลือกนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ช่วงใกล้เทศกาลนะครับ ปีใหม่นะครับ ก็แวะมาเลือกได้นะครับ มีหลากหลายนะครับ สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ พอให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095 224 6497 และก็ 087 421 7464 เดี๋ยวพาไปชมตู้อเมซอนนะครับ ตู้อเมซอนนะครับ แบรนด์ล้านนะครับ แบรนด์ล้าน ตู้อเมซอนแบรนด์ล้านเหลืออยู่ 4 ใบนะครับ100 บาท มีเหลืออยู่ 4 ใบนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095 224 6497 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกดติดตาม สำหรับตู้วาเทคนี่นะครับ ตู้วาเทคนะครับมี 12 ใบนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ WT 181 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ